สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปน อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำชะดามซุปซูกินี่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยว จะมาลองทำดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะเพื่อนๆตามมาดูเลยค่ะ
อันดับแรกเราก็จะไปหาซูกินี่ที่เราปลูกไว้ก่อนนะคะ ก็มีอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดได้หรือเปล่านะ แต่ที่เหลือก็ไม่มีแล้วทำยังไงดี ใบก็คือแบบเหี่ยวมากนะคะ เพื่อนๆดูอากาศสิคะ ตอนนี้ประมาณเกือบ2 ทุ่มนะคะ ยังแดดอยู่เลยค่ะ สรุปก็คือซูกินี่ที่หญิงนุ้ยเห็นเมื่อวานอยู่ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่าโฟกัสในตู้เย็นนะคะ มันรกมาก ก็เดี๋ยวจะไปปอกเปลือกกันค่ะหลังจากนั้นหญิงนุ้ยก็จะไปตัดโรสแมรี่นะคะ ที่ปลูกไว้ในบ้านนั่นเองนะคะ กอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเรารดน้ำนะ มันก็ยิ่งออกเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆ หญิงนุ้ยชอบดมก่อนที่จะตัดทุกครั้งเลยค่ะ ก็จะตัดประมาณ 3 กิ่งก็พอ เพราะว่าใส่เยอะมันจะกลิ่นฉุนไปนะคะ ส่วนซูกินี่เนี่ยหญิงนุ้ยจะไม่ใช้เปลือกนะคะ หญิงนุ้ยจะปอกเปลือกออกก่อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนเปลือกซูกินี่ก็ปอกง่ายแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลยหญิงนุ้ยก็จะใช้ทั้งหมดนะคะ ทั้งตรงกลางเขาด้วยนะคะ ไม่แก่เหมือนที่คิดไว้แฮะ และหญิงนุ้ยก็จะใช้มันฝรั่งนะคะ ผสมลงไปในซุปด้วยจ้ะ ปอกเปลือกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็หั่นหั่นหั่นแบบนี้ก่อนนะคะ ส่วนห้องครัวฉากหลังอย่าไปสนใจเลยนะคะ เราทำแบบสไตล์อินดี้ค่ะ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เราก็จะใช้กระเทียมเป็นส่วนผสมเช่นกันนะคะ แล้วก็หัวหอม หัวหอมนี่ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่เราปอกเปลือกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามือเราไปโดนอะไรมาบ้างนะคะ ความสะอาดก็ต้องมาอันดับหนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็หั่นกระเทียมไปด้วยนะคะ หั่นกระเทียมหัวหอมผสมกันเลย เพราะเราจะเอาไปผัดอีกทีนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือต้องล้างซูกินี่ด้วยนะคะ เพราะว่าปอกใส่น้ำก็จริงแหละ แล้วต้องล้างอีกทีนึง แล้วก็มันฝรั่งก็ล้างน้ำเหมือนกัน แต่ว่าต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะดำนะคะ โรสแมรี่หญิงนุ้ยก็ต้องล้าง แล้วก็เอาแค่เฉพาะใบนะคะ เราจะไม่ใช้ต้นก้านของโรสแมรี่ในการปรุงอาหารนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการผัดหอมนะคะ กับกระเทียมแล้วก็โรสแมรี่ให้เขา เป็นสีเหลืองๆนะคะ หญิงนุ้ยก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ในการทำ แล้วก็หม้อนี้ก็จะใช้ต้ม เจ้าซูกินี่แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ต้มรวมกันไปเลยนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยหญิงนุ้ยนะคะทำอาหารไม่เป็น แล้วก็ซุปก็ทำไม่เป็นเช่นกันค่ะ มาเป็นก็อยู่ที่นี่ละค่ะ แล้วก็ผิดคาดนะคะ เราใช้หม้อผิดขนาดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนหม้ออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็สามารถใส่ให้หมดได้เลยนะคะตอนนี้หอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้พอ ซูกินี่ก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแบ่งน้ำต้มบางส่วนออกนะคะ เพราะว่าถ้าใช้น้ำหมดมันก็จะเป็นลิควิดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพริกต่างๆนะคะ ซอยนะคะ นี่พร้อมปั่นแล้วใส่ที่เราผัดลงไปเลยจ้า เห็นไหม แล้วก็เราจะทำการ ปั่นนั่นเองนะคะ ปั่นให้เขาแบบละเอียดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ พอใช้เครื่องปั่นตัวนี้นี่สบายไปหลายสิบเท่าเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีที่บ้านก็ลองปั่นดูนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เขาจะละเอียดนวลมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ตั้งเตาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็ใส่เนยลงไปนะคะ ครีมนิดหน่อย แล้วก็ใส่นมนิดหน่อยนะคะ อย่าลืมเกลือด้วยนะคะ แล้วก็คนๆค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ คนไปสักพักนะ แล้วเขาก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม แล้วก็มาต่อด้วยท็อปปิ้งก็คือครูทอนนั่นเองนะคะ ก็อารมณ์เหมือนขนมปังที่เราเอาไปทอดให้มันกรอบๆนะคะ แล้วก็โรยบนหน้าซุปนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เราก็มาตั้งไฟเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย หนึ่งก็ใช้น้ำมันมะกอกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ ก็ใส่ขนมปังลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมเกลือด้วยนะคะ ให้จะเพิ่มรสชาติให้เขานะคะ แล้วก็เวลานั้นไม่รู้ค่ะ ก็ดูสถานการณ์เอานะคะ ถ้าเหลืองสุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เหมือนแบบนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ สุกๆไม่ไหม้รวมกันไปแบบนี้ค่ะ <laughs> แต่ชิมแล้วก็อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงนุ้ยก็จะทำไปให้พ่อปู่ชิมด้วยนะคะ ก็ ตักไปไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าตอนเย็นท่านไม่ทานเยอะนะคะ ก็ให้เขาแบบ อุ่นๆท้องอย่างเงี้ย ก็ใส่ครูทอนลงไปนะคะ แล้วก็พริกสามสีแบบนี้เลยค่ะ วันนี้คุณสามีเขาก็มาช่วยจัดจานด้วยนะคะ ก็ลองเอาขึ้นไปให้ท่านชิมเลยค่ะนะคะ ส่วน2ถ้วยนี้ก็จะเป็นของหญิงนุ้ยแล้วก็คุณสามีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็เสิร์ฟประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ เพิ่มไข่ต้มลงไปนะคะ 1ลูก แล้วก็พริกไทยนะคะ ตอนที่ทำหม้อใหญ่เราไม่ได้ใส่เพราะว่าน้องมาลีก็จะทานด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แยกต่างหาก แล้วก็เกลือโรยนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็พร้อมแล้ว ถัดไปก็จะเป็นครุฑทอนแล้วก็พริกสามสี แล้วก็จานนี้ก็เป็นของลูกสาวของน้องมาลีนะคะ เราจะตักแยกออกมาก่อน แล้วก็ครุฑทอนนะคะ น้องเขาชอบขนมปังแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ เพิ่มโปรตีนให้น้องมาลีด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอชิมฝีมือซุปของหญิงนุ้ยนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราปลูกซูกินี่ที่บ้านเนี่ย แล้วก็มันเยอะ เราก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาดัดแปลงเป็นเมนูนี้นะคะ ก็ลองมาดูชิมกันค่ะว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ อันนี้ เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ ไม่เคยทำเลยนะ ก็ดูจากช่องแดง ก็คำแนะนำจากคุณสามีนิดหน่อยนะคะ ว่าทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ก็มาลองชิมนะคะ จะอร่อยไหมเนาะ ชิมก่อน ใช้ได้ค่ะ อร่อยค่ะ